อะไรอีก
เมื่อกี้เป็นเรื่องของน้องชายฉัน คราวนี้เป็นเรื่องของฉันกับคุณบ้าง
คุณถ่ายผมทำไม คุณถ่ายผมทำไม
นี่ คุณออกไปยืนที่ระเบียงเลย
อะไร
คุณจะไปดีๆ หรืออยากให้ฉันมือลั่นกดแชร์รูปคุณ ฮะ จะออกไปดีๆไหม ไป เปิดประตูออกไปนอกระเบียง
ฮะ ออกไปนอกระเบียง
ใช่ เร็วๆ ไม่อย่างนั้นฉันกดจริงๆด้วย ฉันกดจริงๆนะ
พอใจคุณหรือยัง
ยัง
อะไรอีกอะ
ถอดบ็อกเซอร์ออก
ฮะ
ถอดบ็อกเซอร์ออก
นี่คุณจะบ้าไปแล้วเหรอ
ไม่บ้า จะถอดเองฉันถอดให้ เร็วๆจะถอดไม่ถอดฉันนับ1 ถึง 3นะ 1 2
พอแล้ว บ้าไปแล้วเหรอนี่ พอแล้ว พอใจยัง
เกือบแล้วอีกนิดนึง หยุด
โอ้ เธอเปิดเดี๋ยวนี้ เปิดเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้เปิดเดี๋ยวนี้ อย่าท้าย
อากาศดีไหมคุณ คุณนี่ว่าไงวะ
โอ้โห